ท่าดีๆ เด้อ แน่ๆ สวัสดีครับ มาเบิ่งสัปเหร่อตอกโซ่ครับ อันนี้แค่ซ้อมนะครับ
แค่ซ้อมครับ
เดี๋ยวไปตอกในนาอีก
โอ้ย
จะได้ไปตอกในนาอีก
ต้องวอร์มไว้แน่
อันนี้แค่ซ้อมเนาะ
เอาไปเข้า
ค้อนลากดิน ยับบ่เยอะ มันคือตัวเก่าอยู่
คาหยังวะ
มันคาแฮง
มันคาสนิม
ตัดอีกว่า
โอ้ บักเฮ็ดหยัง เสียสู่ข่อยเลย บ่าวเช่านี่
เอาไอ้อัด ดำมึงจักยก
เนี่ยเฮาตัดก็บ่ส่องเฮาเบิ่งเฮาเด้ ตัดบูชออกก่อน แล้วก็เจาะสลักคนละข้าง
ลองเบิ่ง
ออกยากอยู่เลยเนี่ย
เจาะเลย โอ้ แจ๋ว แจ๋ว แจ๋ว
เจาะสองข้าง ฮูสลัก เจาะตอกสองข้างเนี่ย ปั๊บปั๊บไปเดียว
ไหน
ฮูข้าง
ตอกข้างในนะ
เออ
ตอกข้างนอกไปข้างในให้มันหลุดนี่นะ
ผ่ากลาง ผ่ากลางก็ตอกเขาผ่าอีก ตอกง่าย เดี๋ยวต้องสิตัด ถูแล้ว
เอา
อย่างเดียว
ตัด ตัด ตัด
ไอ้ คือว่ามีแต่ใกล้ตัดเลย
ไอ้
โอ้ย เขาสิเอาแข้วเหรอเนี่ย เอา
<laughs>
ของไผหรอก คือกันเบิด
เอามัน แก๊สมันพุ่งออกมาทางนี้แล้วมันบ่ทันสอดอีกติ
ทะลุแล้ว
เอา ซามันฮ้อน นำมาจัก อีกจักเทื่อเบิ่ง เออ เออ จังซี่แน่ พอคือ นี่ ค่ำแล้วนี่
สุดแล้ว
นี่ เอาหัวนั่นนี่ใส่ท่าน นี่เอาหัวนั่นนี่ห้อง
บ่เข้า
เจี๊ยะ เจี๊ยะ เจี๊ยะ
มันหลุดแล้วตัวนี้
หลุดไป
หลุดอยู่เลย มันติดบูช
มันติดบูช
เอาปอกตีเลย ตีลงปุ๊บ ตอกปั๊บ
บ่มียาวกว่านี้บ่ สุด
ฮะ
อันนี้มันหลุดแล้ว นี่ตอก
นี่ตอกโซ่ออกเบิ่งมันออกบ่ เป็นยังไง มันเป็นยังไง
บ่ออกหรอก มันติดบูทแม่นบ่
แล้ว
เออ ออกแล้ว ออกแล้ว
เออ เอา
มันสิออกบ่ออกบ่
แต่ว่าสลักตัวนั้นทันได้ออก
เออ ขึ้นละลาย มันขึ้นไป
สลักมันเกือบหลุดแล้ว
เออ
โอ้
คือได้คอข้างนี้
เออ เอา คือ
มันสิออกบ่
เออ จุกตึกแจ๊ก
ไปเก็บครับ
พอแล้ว พอแล้ว มันสิออก
อย่า อย่า อย่า
หาเจ้าของมันยกเนี่ย จับเจ้าของ ตึ้งเขาบอก
นี่ เรียบร้อยครับ แล้วอันนั้นเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ คาจุลูว่าซั่น
ไม่หันแล้ว
ก็ใส่อันใหม่ ตอกอันใหม่อัดออกไปเลยวะ
จ้า โอ้ อย่าว่า จ้า
อันนี้ได้ปะ
จะตอกข้างพุ่นวะ พี่แล้ว ไปพุ่น พอพุ่นมาพี่มันมีหม่องต่อวะ เอาไป มึงเข้าไปต่อ
โอ้ ขนาดเขาเฮ็ดนี่ เอาเลย
เอา
หน่อยหน่อย
ทดสอบ
อันน้อยก็มีดี
โอเค
อย่าออกแฮง มันสิฟง นั่น ออกตัวนั่น อ้าว
อ้าว อ้าว อ๋อ ตกใส่หลังตีนกันซะละ
ใช่ล่ะ
เออ สุกพอดี เออ ขาวจั๊วะ
ว่าทำไมนี่
เก็บไล่
ทุกใส่ยังคิดเอาเลย อันสำคัญมันนั่งอยู่นี่ ดึงอันนั้นล้มนั่งทับนี่ติ อยากจะหัวเป็นภาษาลาวเลย
แล้วล่ะบ่เฮือน
เอาติดเครื่องหมุนมาอีกจักหน่อย
ก็เฮือนแล้วล่ะบ่
บ่ ฝนตก สร้างเฮ็ดงานบ่ได้
เออ เฮ็ดเครื่องมือซะแล้ว
เออ ไปเฮ็ดให้แหน่
เอาจัก 10 คนนี่ กูสิเอาเช่าไว้นำมึง
อันนี้มัน
เอา มันคือบ่คือกันวะ
ไหน
นี่ไหม
ไหน
เออ นั่น
ถ้านี่เฮาสูบบูดดิ
อันนั้นบูดมันบ่ทันออกตินั่น ทางนั้น
มันต้องตอกออกอีกแม่นบ่
เขาเชื่อมไว้ติ
ก็ต้องเก็บเนาะ ถ้าบูดก็สิสตาร์ทอีกแล้ว แม่นบ่ สตาร์ท อันนี้เอาแก๊สซอออกเลยบ่ นี่ นี่ นี่
บูดไหม
เออ เอาแก๊สเซาะแม่นบ่
เซาะหยัง
บูดนะ
อิหยัง
นี่
เงินบูดมันคาโซ่อยู่
ก็ตอกเอาวะ ตอกไว้แต่ออกบ่
เชื่อมไว้บ่แม่นตินั่น
ไอ้ ให้มันเป็นบาเชื่อมบูด
แม่นบ่ บ่ฮู้แล้ว ข่อยเชื่อมเนาะ ข่อยย่างไป
โซ่นะ
เออ ข่อยย่างไปแล้วมันหลุด ข่อยก็เชื่อมเลยแล้ว
รถหยัง รถแมคโคร
เออ
เขาบ่ได้เชื่อมสลัก เขาเชื่อมบูทถูกบ่
เชื่อมแม่งหมดแหละ เฮ็ดอุดปูดเฮ็ดปีอยู่นั่นแหละ
มองมันสิอยู่นะ
เอาแก๊สแทง
มันอาก่อนนะ มันคือเป๊ะ
โอ้ มันคนละสร้างเนาะ
อันนี้คือสิย่างเนี่ยมึงเนาะ
สร้างนี่เขาเฮ็ดให้มันอยู่
คือสิย่าง
42 เลย
อะไรสองขางเลย
42 เลย จับใส่มึง เอาจับใส่มึง
เอาเลยเหรอ นี่แบบง่ายๆ เลยเหรอ
ได้ย่านเนาะ
ว่ามันอยากย่างแห้ง บ่อยู่ละเบา กลัว ตึงบ่ตึง
บ่
ต่อบ่าไว้ข้างหน้า
แต่ส่ำนี้มันยังแอ่นอยู่
ย่านบ่
โอ้ย ผมยางแฮงเลยล่ะหัวหน้าเอ้ย
มึงนับจักหน่อยเนาะ หนึ่ง สอง สาม
มึงข่อยใส่มันจังซี่เลย เอาดึงโซ่ไม่แรง ตัวนี้รอบนึงมา
อ๋อ
โอ้ นับสองเทื่อเนาะ
โอ้ กูนับหาหกเทื่อ
บ่ถืกจะอยู่ว่าจะได้ดอกเว้ย
มันยากแฮง โซ่มันยืดนำเด้
25 26 27
โซ่ไม่มันเทียม
29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42
เออ ถั่วต้ม
ได้
บ่เอา 44
42 กับคู่เลยล่ะ คู่ 21 เจาะ เท่า ฮะ
นั่นเขามาส่งใบแท็กเหรอ
แม่นเหรอ เอาติด ติด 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 ถ่าย ถ่ายพูดก่อน
เดี๋ยวถ่ายทางนี้ก่อน เดี๋ยวถ่ายคลิปหลัง
ติด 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 ติด
เต็มยัง เอา อันสีขาว
ฮะ ยัง
เอา ให้เจ้าเลยปิดคลิปให้เอา
ขอ เฮ้ย มันร่อนวะ
นี่
ตัวไหนเนี่ย
บ่
เอ้า จวด ติดเครื่องแล้วครับ เสี่ยดม ถึงแล้ว น้ำมันมันคือไหลบ่เต็มสายวะ เนาะ มาเบิ่งสัปเหร่อต่อเฮา
ข่อยติดแล้วคือกัน ติดจนน้ำมันเดินเนี่ย มาเบิ่งน้ำมัน
เอา เอา ลองมันให้ขนาดไหน
เอา โอเคครับผม พ้อกันคลิปหน้าเนาะ